กุญแจดัง ปงลาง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  ปงลางเสียงกุญแจดังปงลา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 ง
ผมมาดูช่วงนี้ครับผมมากับเต่าhubครับผม byน้าต้อมนะครับผมดูว่าจะมีตัวหรือเปล่า ไม้เดียวเลยนะครับผม ดุมากครับผม เดี๋ยวผมขอย้ายกล้องแป๊บครับผมแสงไม่มีนะครับผมตีข้างใน มืดครับผม นู่นครับผมตีช่องอยู่ช่องนู้นครับผม ได้หรือเปล่าครับผมแสงไม่ค่อยมีครับผม หลุดครับผมเดี๋ยวผมเอาเหยื่อใส่แป๊บ ครับผมเป็นปลาช่อนนะครับผม กับเต่าhubครับผม byน้าต้อมนะครับผม แสงไม่ค่อยมีครับผมมืดครับผมตีอยู่ในป่านี่ครับผม ไม้เดียวนะครับกัดเลยนะครับผม เต่าhubครับผม byน้าต้อมครับผมฝากไว้ด้วยผมสุดยอด